สวัสดีครับ วันนี้อากาศดีนะครับ มาไล่ ย่อกระถางไม้นะครับ ก็มีแดดฝนไม่ตก พวกนี้เดี๋ยวจะย่อลงมา อยู่กระถางเท่า อันสีส้มนั้นนะครับ นี่ครับทำเป็น ไซส์จิ๋วๆ ไซส์นี้ก็ยกไปตากแดดง่ายนะครับ อ่า อันนี้เป็นอาการของเพมน่าที่หน้าฝนนะครับ บางทียอดมันจะเป็น สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ เน่า เพราะแบบนี้เราต้องตัดออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ตัดนะครับ มันจะ ลามไปนะครับ แบบนี้เราก็ตัดถึงตรงที่เป็นเนื้อเยื่อดีๆอยู่นะครับ แบบนี้ตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะลามพวก ต้นที่เริ่มเป็นทรงก็ต้องคอยดูนะครับ ว่าตรงไหนเป็นใบแบบ สีน้ำตาลช้ำๆ เวลาหลังโดนฝนเยอะๆนะครับ ก็ตัดออกไป แต่ถ้ายอดยังเขียวๆอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่แบบนี้ครับ ยอดมัน มันเน่าไปนะครับ เราก็ต้องตัดออก พอตัดออกเดี๋ยวเขาก็จะผลิใบใหม่ แต่ถ้าเราไม่ตัดออกบางทีมันจะไล่ ไล่เข้ามานะครับ วันนี้อากาศดีมากครับ คิดถึงแดดมากครับ ฝนตกทุกวัน ได้ ไล่ย่อกระถางไม้ชุดนี้สักทีนะครับ ทำรุ่นต่อไปต่อ พวกวัชพืชก็ ขึ้นกันเยอะเลย เดี๋ยวต้อง มาไล่ถอนแล้วครับ ไม่งั้นพวก วัชพืชเนี่ยครับ มันจะบังแดดทำให้เพลี้ยขึ้นนะครับ ก็ขอตัวทำไม้ก่อนนะครับ นานๆจะมี แดดสักทีนึงครับ